Wizkin นะคะ จริงๆ อยากจะบอกว่าเคยออกมาแนะนำในเรื่องของอาหารเสริมตัวนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง นอกจากว่าสิ่งที่เขาจะให้ในเรื่องของผิวหน้าแล้วนะคะ ในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็ใต้ตาที่มันฟูขึ้นมา หน้าที่ฟูขึ้นมาแล้วทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้นนะคะ สิ่งที่เขาให้มาอีกนั่นก็คือในเรื่องของประจำเดือนที่ไม่ปวดท้องนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตกขาวที่น้อยลง ซึ่งจริงๆแล้วปกติอะค่ะ นิวเป็นคนที่เป็นตกขาว แล้วก็เป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือน แต่หลังจากที่กินไปเนี่ยประมาณสักเดือนถึงสองเดือนเนี้ยเริ่มรู้สึกถึงเออตกขาวเราน้อยลงแบบแทบจะหายไปเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ชอบก็คือเป็นคนที่ปวดประจำเดือนอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าปวดประจำเดือนน้อยลง อันเนี้ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบในตัวของตัว Wizkin Femina ตัวนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองไปรับประทานตัว Wizkin Femina ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่นิวชอบมากเลย แล้วก็รับประทานมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ยังไง